สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ ใช้งานไฟล์ของปี หกห้า นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้ท่านเปิดใช้งานไฟล์ออกมานะคะ ดูนิดนึงนะคะว่าเครื่องของท่านได้ตั้งค่านักพัฒนาเรียบร้อยหรือยังนะคะ ถ้ายังก็ตั้งค่านักพัฒนาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อย่างที่สองนะคะ รหัสของหน่วยงานค่ะ ให้ท่านมากดดูรหัสหน่วยงานของท่านที่ปุ่มตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเอารหัสหน่วยงานมาใส่ที่ช่อง เก้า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  นะคะ วิธีการกดดูรหัสหน่วยงานนะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็มา กรองชื่อหน่วยงานของท่านนะคะ พิมพ์สั้นๆนะคะ พิมพ์สั้นๆก็พอนะคะ อย่างเช่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตะเคียน ท่านก็พิมพ์แค่คำว่าตะเคียนเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมานะคะ มีหลายตะเคียนเลย แล้วก็มาติ๊กถูกตรงเลือกผลลัพธ์การค้นหาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไปคลิกชื่อที่เป็นหน่วยงานของท่านนะคะ แล้วกดตกลงนะคะ ก็จะขึ้นรหัสหน่วยงานออกมานะคะ หลังจากนั้นให้ท่าน คัดลอกรหัสหน่วยงานของท่านนะคะ คลิกขวาคัดลอกค่ะ แล้วเอาเมาส์มาวางที่ปุ่มหน้าหลักตรงนี้นะคะ ปุ่มหน้าหลักที่นี่นะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ มันก็จะมาที่หน้าหลักของท่าน แล้วเอานำรหัส มาวางที่คอลัมน์ ดี สิบสาม ที่นี่นะคะ คลิกขวาวางค่าค่ะ หลังจากนั้นให้ตรวจสอบนิดนึงนะคะว่ารหัสหน่วยงานของท่าน ขึ้นมาเรียบร้อยหรือยังนะคะ จากนั้นนะคะ ชื่อผู้จัดทำชื่อผู้ลงนามนะคะ กรอกให้เรียบร้อยนะคะ หรืออาจจะใช้วิธีการคัดลอกข้อมูลมาจากงบทดลองปิดบัญชีมากรอกก็ได้นะคะ เราก็เปิดงบทดลองหลังปิดบัญชีของเราออกมานะคะ เสร็จแล้วก็มาคัดลอกชื่อผู้จัดทำ ใบผ่านผู้ลงนามในงบทดลองนะคะ แล้วก็ชื่อบัญชีที่อยู่ด้านขวามือของท่านตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้กรอกชื่อบัญชีที่หน้าหลักนะคะ ท่านก็สามารถไปคัดลอกชื่อบัญชีที่ผังบัญชีและงบทดลองตรงนี้ได้นะคะ จะอยู่ที่คอลัมน์แปดคอลัมน์เก้า ถ้าใครมีสองชื่อบัญชีนะคะ ก็คัดลอกที่คอลัมน์แปดและคอลัมน์ที่เก้าตรงนี้ไปนะคะ เมื่อท่านกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตามนี้ ชื่อผู้ลงนามในงบทดลองนะคะ กรอกให้เรียบร้อย ชื่อผู้ลงนามในใบผ่านก็กรอกให้เรียบร้อย แล้วก็ชื่อบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ กรอกให้เรียบร้อยที่หน้าหลักนะคะ หรืออาจจะไปกรอกที่ผังบัญชีและงบทดลองที่นี่ก็ได้นะคะ ข้อมูลข้อมูลเนี่ยจะต้อง จะต้องตรงกัน กับ งบทดลองหลังปิดบัญชีของท่านนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้ท่านไปที่ชีตงบทดลองยกมา หนึ่งตุลานะคะ คลิกเข้าไป หลังจากนั้นให้ท่านไปเอาข้อมูลในงบทดลองหลังปิดบัญชีค่ะ กรองแสดงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เลื่อนมาทางด้านขวานิดนึงนะคะ ที่คอลัมน์ N ตรงนี้ คัดลอกชื่อบัญชีไปค่ะ เฉพาะ ที่ปิดบัญชีนะคะ ก็จะมีรหัส หนึ่ง สอง สาม เท่านั้นนะคะ รหัส หนึ่ง สินทรัพย์ รหัส สอง หนี้สิน และรหัส สาม ทุนค่ะ ไปที่ไฟล์ของปี หกห้า นะคะ มาวางที่คอลัมน์ E ค่ะ มาวางที่คอลัมน์ อี หก ตรงนี้นะคะ คลิกขวาวางค่าค่ะ เสร็จแล้วก็ไปคัดลอกข้อมูลด้านเดบิตเครดิต เอาช่องยอดยกมายอดยกไปตรงนี้นะคะ สองช่องนี้นะคะ คัดลอกไปค่ะ เฉพาะหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสามที่ท่านปิดบัญชีนะคะ แล้วก็มาที่ไฟล์ หกห้า เอาตัวเลขมาวางที่คอลัมน์ C และคอลัมน์ D นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านไปที่ชีตผังบัญชีและงบทดลองค่ะ ชีตนี้นะ เสร็จแล้วไปกรองแสดงติ๊กคำว่าว่างออก กรองแสดงติ๊กคำว่าว่างออกนะคะ ติ๊กคำว่าว่างออกแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วกดตกลง เราจะตรวจสอบว่ายอดยกมาณวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยข้อมูลวิ่งมาที่ ชีตผังบัญชีและงบทดลองหรือไม่นะคะ ช่องยอดยกมานะคะ ช่อง F และช่อง G สองช่องนี้นะคะ ยอดจะต้องตรงกันกับงบทดลองหลังปิดบัญชีของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นยอดยกมา ยอดรวมด้านเดบิตและเครดิตก็จะต้องตรงกับยอดยกไป ด้านเดบิตและเครดิตนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วในการตั้งค่า ทีนี้ข้อมูลที่จะเอามาใส่ที่นี่อีก ช่องทางหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่า ท่านทำไฟล์ออกงบทดลองปิดบัญชีหรือไฟล์วิเคราะห์นะคะ ก็จะมีชีต งบทดลองปิดบัญชีชีตนี้นะคะ ก็จะสะดวกง่ายขึ้น เหมือนกันนะคะ ก็คัดลอกข้อมูล ชื่อบัญชีที่อยู่ที่คอลัมน์ O แล้วก็ด้านเดบิตเครดิตไปใส่ได้เลย นะคะ ทีนี้เมื่อเราเปิดปีงบประมาณเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลำดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือกลับรายการ ที่เราปรับปรุงบัญชีของปี หกสี่ นะคะ รายการที่จะกลับรายการนะคะ ก็จะมีดอกเบี้ยค้างรับ ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย วัสดุคงคลัง ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดูว่ารายการไหนบ้าง จะมีดอกเบี้ยค้างรับค่ะ ดอกเบี้ยค้างรับทั้งหมดนะ รายการพวกนี้ที่จะต้องกลับรายการ ดอกเบี้ยค้างรับ ดอกเบี้ยค้างจ่าย ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายกรณีที่จ่ายเอง วัสดุคงคลัง นะคะ รายการพวกนี้ที่เราจะต้องมากลับรายการ เราก็ไปดูงบทดลองของเรานะคะ ว่ามีรายการอะไรบ้าง ไปดูที่ชีตรายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีนะคะ เราก็มาดูตอนที่เราปรับปรุงบัญชีมีรายการอะไรบ้าง อย่างเคสนี้นะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะคะ ของเงินสมทบกองทุนเงินทดแทนนะคะ แล้วก็มี ดอกเบี้ยค้างรับของธนาคารกรุงไทยนะคะ มี วัสดุคงคลังนะคะ ที่เราปรับปรุงรายการเนี่ย มีเงินสมทบกองทุนเงินทดแทน เงินสมทบกองทุนเงินทดแทนตัวนี้นะคะ มีดอกเบี้ยค้างรับนะคะ แล้วก็มีวัสดุคงคลังนะคะ บางที่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายค้างจ่ายที่ เป็นค่าใช้จ่ายของลูกจ่ายเองนะคะ รายการพวกนี้ค่ะ เราก็จะต้องเอามากลับรายการ กลับรายการแบบไหนนะคะ โดยปกติค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าจะอยู่ทางด้านเดบิตตอนที่เราปรับปรุงใช่ไหมคะ เราก็เอามันไปอยู่ด้านเครดิต ส่วนอะไรที่อยู่ด้านเครดิต เราก็กลับมาอยู่ด้านเดบิตแบบนี้นะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ วิธีการกลับรายการให้กลับทีละรายการนะคะ โดยใช้ใบผ่านรายการ เจ วี เราก็มาที่ชีตใบผ่าน เจ วี ที่นี่ค่ะ เลขที่เราก็เลือกเลขที่หนึ่งนะคะ กับรายการเลขที่แรกอันแรกนะคะ เมื่อกี้มือเผลอไปโดนใบผ่านใบที่หนึ่งนะคะ วันที่กลับรายการจะเป็นวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะคะ เราก็มาเลือกชื่อบัญชีที่นี่นะคะ ทีนี้ถ้าไม่ขยันที่จะเลือกนะคะ เราก็มาที่งบทดลองหลังปิดบัญชีนะคะ มาเลือกชื่อบัญชีที่นี่ คัดลอกที่นี่ไปใช้ได้เลย กลับรายการไปที่คอลัมน์ H นะคะ เลือกชื่อบัญชีมาใส่ด้านเดบิต ที่อยู่ทางด้านเดบิตก็เอาไปใส่ทางด้านเครดิตนะคะ ยอดเงินก็คัดลอกมาได้เลยคำอธิบายรายการก็ใส่ว่าปรับปรุงบัญชีกลับรายการ ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า แบบนี้นะคะ ตามใบผ่านเลขที่เท่าไหร่ที่เรากลับรายการที่เราปรับปรุงรายการเมื่อปีที่แล้ว ก็ใส่ไว้ใส่ไว้ก็ได้นะคะ จะได้ละเอียด จะได้รู้ที่มาที่ไปเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตรวจสอบความถูกต้องทางด้านเดบิตและเครดิตนะคะ ชื่อบัญชีถูกไหมตามนี้หลังจากนั้นให้มากดบันทึกบัญชีที่นี่ค่ะ เมื่อกดบันทึกบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็จะคัดลอกใบผ่านกับรายการใบนี้ไปที่ชีตรายการบันทึกบัญชีให้โดยอัตโนมัตินะคะ มันจะขึ้น pop-up ว่าบันทึกบัญชีเรียบร้อยแล้ว เราก็กดตกลงเข้าไปค่ะข้อมูลก็จะวิ่งมาที่ไหน ข้อมูลก็จะวิ่งมาที่รายการบันทึกบัญชีอัตโนมัตินะคะ เห็นไหมคะ รายการแรก รายการกลับรายการ รายการที่สองนะคะ ก่อนที่เราจะทำรายการใหม่เราก็มากดลบข้อมูลใบผ่านก่อน เพื่อเป็นการเคลียร์หน้าจอนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกใบผ่านใบที่สองค่ะ วันที่หนึ่งตุลาคมเหมือนเดิมนะคะก็ไปคัดลอกชื่อรายการ ชื่อที่สองก็จะเป็นดอกเบี้ยค้างรับ อยู่ด้านเครดิตเราก็มาใส่ด้านเดบิต แล้วก็ไปคัดลอกยอดเงินมานะคะ อธิบายรายการด้านล่าง ปรับปรุงบัญชีกลับรายการรายได้ค้างรับ ตามใบผ่านเลขที่เท่าไหร่ก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตรวจสอบความถูกต้องหลังจากนั้นกดบันทึกบัญชีค่ะ ใบผ่านกลับรายการใบที่สองนะคะ โอเค บันทึกเรียบร้อยกดตกลง มาดูนิดนึงอ่าใบผ่านใบที่สองนะคะ เสร็จแล้วใบผ่านกลับรายการใบที่สามค่ะ กดลบข้อมูลใบผ่านก่อน ใบที่สาม วันที่หนึ่ง เราก็ไปดูที่งบทดลองหลังปิดบัญชีของเรา ตอนเราปรับปรุงเราเครดิตวัสดุใช้ไป เราก็กลับรายการ อะไรที่อยู่ด้านเครดิตก็มาอยู่ด้านเดบิต อะไรที่อยู่ด้านเดบิตก็ให้ไปอยู่ด้านเครดิตนะคะ อ่าใบที่สาม อธิบายรายการ ก็อธิบายว่าปรับปรุงบัญชี กับรายการวัสดุคงคลังนะคะ ตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึกบัญชีค่ะ เรียบร้อยแล้ว มาตรวจสอบข้อมูลนิดนึงนะคะที่ชีต รายการบันทึกบัญชีนะคะ สามรายการนะคะที่เรามีการกลับรายการ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราดำเนินการกลับรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลก็จะวิ่งมาที่ ชีตผังบัญชีและงบทดลองนะคะ ในช่องระหว่างเดือน สองช่องนี้ มากรองแสดงดูข้อมูลนิดหนึ่งนะคะ ข้อมูลมาไหม ติ๊กคำว่าว่างออกนะคะ ก็จะมีรายการที่เรากลับรายการทั้งหมด สามรายการด้วยกันนะคะ มีรายได้ค้างรับ วัสดุคงคลังนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะคะ มันก็จะไปตัดรายการกัน ตอนที่ยอดยกมาของเรามันอยู่ด้านเดบิตใช่ไหมคะ พอกลับรายการมันก็จะไปอยู่ด้านเครดิตนะคะ ก็จะไม่มีผลต่าง ในส่วนที่มีผลต่างนะคะ นี่ ดอกเบี้ยเงินฝากที่สถาบันการเงินนะคะ ก็จะมีผลต่าง ซึ่งตัวเลขจะติดลบอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งบาทแปดสิบสองสตางค์ด้านเครดิตนะคะ ปล่อยไปเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วในการกลับรายการ ทีนี้ในการกลับรายการต้นปีนะคะ ที่ชีตรายงานรับจ่ายประกอบรับและประกอบจ่ายจะต้องไม่มีตัวเลขของรายการกลับรายการนะคะ รายงานรับจ่ายเอาเรามากรองแสดงดูข้อมูลนะคะ ติ๊กคำว่าว่างออก จะมีในส่วนของดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายรายการพวกนี้นะคะ ที่เรากลับรายการมา ตัวเลขเหล่านี้นะคะ ณ ต้นปีจะต้องไม่มียอดรายการเหล่านี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมใส่ยอดยกมาของบัญชีเงินฝากบัญชีเงินสดนะคะ ที่หน้าหลัก ทีนี้เอามากรอกด้วยนะคะ เอาไปดูใหม่กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลก็จะมาแบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ต่อไปก็คือให้เรามาที่รายการบันทึกบัญชีค่ะ เสร็จแล้วให้มากดจัดทำรายการบันทึกบัญชีประจำเดือนนะคะ กดเดือนละครั้งเสร็จแล้วกดตกลงค่ะ ข้อมูลก็จะวิ่งมาที่รายการบันทึกบัญชีรวมทั้งปีที่นี่นะคะ